SpaceX ได้ปล่อยดาวเทียม Starlink ทะลุ 10,000 ดวงนับตั้งแต่ปี 2019 ซึ่งเป็นก้าวสำคัญที่ได้รับการยืนยันหลังจากการปล่อย Falcon 9 ดวงที่ 131 และ 132 ในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2025 และปัจจุบันให้บริการลูกค้ากว่า 6 ล้านรายในประมาณ 150 ตลาดด้วยเครือข่ายดาวเทียมที่กว้างขวางขนาดนี้ข่าวลือที่เพิ่มมากขึ้น เกี่ยวกับโทรศัพท์ Tesla Pi 2026 ซึ่งมาพร้อมกับ Starlink ฟรีสำหรับสาธารณชน จึงกลายเป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การพูดคุย จากมุมมองของผลประโยชน์ ในทางปฏิบัติ Starlink ฟรีจริงหรือไม่ ครอบคลุมเฉพาะการส่งข้อความและตำแหน่งที่ตั้งหรือรวมถึงข้อมูลเล็กน้อยหรือไม่ และมีการจำกัดตามภูมิภาคหรือกรอบเวลาหรือไม่ หากเป็นเพียงระดับพื้นฐานโทรศัพท์ Pi จะกลายเป็นสายอินเทอร์เน็ตสำรองสำหรับทั้งครัวเรือนในช่วงนอกเวลาเร่งด่วนได้จริงหรือไม่ และในระยะยาวตลอด 5-7 ปีจะมีการล็อกราคาโปรแกรมซื้อคืน หรือแผนบริการแบบโอนสิทธิ์ที่ทำให้คุ้มค่ามากขึ้น เมื่อคุณใช้งานนานขึ้นหรือไม่ หากคุณต้องการเป็นเจ้าของโทรศัพท์ Tesla Pi ด้วยเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการอัปเดต ในอนาคตและคอมเมนต์ Starlink ฟรีด้านล่าง เพื่อให้ฉันสามารถส่งเคล็ดลับทุกอย่างให้คุณ เพื่อให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดทันทีที่มีข้อมูลใหม่ คลิกเดียววันนี้รับรางวัลมากมายพรุ่งนี้ 1. Starlink ฟรีสำหรับทุกคนจริงหรือ โทรศัพท์ Tesla Pi ออกแบบมาเพื่อให้แม้ในพื้นที่ที่มีสัญญาณอ่อนแผนที่ของคุณก็ยังคงโหลดข้อความของคุณ ก็ยังคงส่ง และอีเมลของคุณก็ยังคง sync อยู่ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะโทรศัพท์ Tesla Pi ไม่ได้พึ่งพาซิมการ์ดหรือ Wi-Fi เพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับเครือข่าย Starlink เอง เมื่อคุณเปิดใช้งานโทรศัพท์ Tesla Pi ในช่วงเปิดตัวคุณจะได้รับ Starlink ระดับฟรีแบบจำกัดเวลาครอบคลุมการส่งข้อความการแชร์ตำแหน่ง และการ sync อีเมล หรือแผนที่แบบเบาๆ โทรศัพท์จะเชื่อมต่อกับดาวเทียมเฉพาะเมื่อสัญญาณ 4G หรือ 5G ขัดข้อง โดยจะจัดสรรเวลาช่วงนอกเวลาพีคโดยอัตโนมัติประมาณ 2-3 ชั่วโมงต่อวันสำหรับงานเบาๆ ช่วยให้แบตเตอรี่ และปริมาณการใช้งานเครือข่าย มีประสิทธิภาพ ช่วงเวลาฟรีนี้จะมีอายุการใช้งาน 1-3 เดือนสำหรับผู้ซื้อรายแรก ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทุกวัน โดยไม่ต้องเสียค่า Data ต่อยอดจากหลักฐานดังกล่าวโปรแกรมโบนัสครอบคลุมสัญญาณจะขยายวงกว้างออกไปไม่ใช่แค่โครงการนำร่อง เมื่อคุณเปิดใช้งานโทรศัพท์ Tesla ภายในพื้นที่ที่มีเสาสัญญาณต่ำระบบจะตรวจสอบตำแหน่งของคุณ และให้รางวัลทันทีไม่ว่าจะเป็นส่วนลด 50 หรือ 100 สำหรับอุปกรณ์หรือบริการ Starlink พื้นฐานฟรี 6-12 เดือนการเชื่อมต่อรางวัลกับพื้นที่เปิดใช้งานทำให้ Tesla สามารถขยายพื้นที่ครอบคลุมได้เร็วขึ้น ขณะที่ผู้ใช้จะได้รับประโยชน์ทันที โดยไม่ต้องรอเสาสัญญาณภาคพื้นดินใหม่ ในการใช้งานประจำวันโทรศัพท์ Tesla Pi สามารถทำหน้าที่เป็นเครือข่ายสำรองที่เชื่อถือได้ เมื่ออินเทอร์เน็ตที่บ้านหลุด หรือคุณอยู่ที่ฟาร์มหรือบ้านพักตากอากาศโทรศัพท์จะเปลี่ยนไปใช้ Starlink เพื่อให้ความสำคัญกับแอปสำคัญสำคัญเป็นหลัก ด้วยเหตุที่สัญญาณขาดหายประมาณ 2 ครั้งต่อเดือน ซึ่งแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง hotspot Starlink ที่มีจำกัด จึงเพียงพอสำหรับการส่งข้อความ อีเมล และแผนที่วิธีนี้จึงไม่จำเป็นต้องใช้แพ็กเกจสำรอง 4G รายเดือนราคา 10-20 ดอลลาร์ หรือสายอินเทอร์เน็ตบ้านเส้นที่ 2 ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ 20-240 ดอลลาร์ต่อปีตั้งแต่ปีแรกที่ซื้อสำหรับครอบครัวโทรศัพท์ Tesla Pi รองรับขีดจำกัดการใช้งานฟรีแบบแชร์กลุ่มอุปกรณ์ 2-4 เครื่องสามารถรวมข้อความดาวเทียมได้ 2,000-3,000 ข้อความต่อเดือน พร้อมการติดตามตำแหน่งอย่างต่อเนื่อง และการเข้าถึงแอปพลิเคชันที่ปรับแต่งให้เหมาะสม เช่นแผนที่และสภาพอากาศในช่วงระยะเวลาใช้งานฟรีค่าใช้จ่าย Data ที่จำเป็นจะเป็นศูนย์ หลังจากนั้นหากผู้ใช้ต้องการขยายระดับพื้นฐาน ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยจะต่ำกว่า 5 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อคนต่อเดือนเมื่อรวมกลุ่ม 4 คน ทุกอย่างได้รับการจัดการผ่านแอประบบโทรศัพท์ Tesla Pi ตั้งแต่การตั้งเวลา sync ในช่วงนอกเวลาเร่งด่วน ไปจนถึงการเปิดใช้การแชร์ตำแหน่งสำหรับนักเดินทาง เพื่อให้มั่นใจว่าจะได้รับประสบการณ์ที่ราบรื่น และใช้งานได้จริงในระยะยาวโทรศัพท์ Tesla Pi จะช่วยให้คุณรักษาการใช้จ่ายที่คาดการณ์ได้ระดับพื้นฐาน Starlink จะถูกล็อกราคาไว้เป็นเวลา 36-60 เดือนเพื่อป้องกันผู้ใช้จากการขึ้นราคาแบบไม่คาดคิด โปรแกรมซื้อคืนอนุญาตให้แลกเปลี่ยนอุปกรณ์ได้หลังจาก 24-36 เดือน ในขณะที่แพ็กเกจแบบโอนสิทธิ์ได้ช่วยให้คุณรักษามูลค่าสะสมของ Starlink ไว้ได้แม้ในขณะอัปเกรด ด้วยการอัปเดตซอฟต์แวร์อย่างต่อเนื่อง ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การทำงานของดาวเทียม โดยไม่ต้องเปลี่ยนฮาร์ดแวร์ปลายปีอายุการใช้งาน 5-7 ปีจึงราบรื่นทั้งในด้านประสิทธิภาพและต้นทุน โดยรวมแล้ว การซื้อโทรศัพท์ Tesla Pi ก่อนกำหนดจะช่วยให้คุณเข้าถึง Starlink ได้ฟรีแบบจำกัดเวลาเพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่จำเป็น สิทธิประโยชน์ครอบคลุมพื้นที่ชนบทยกเลิกแผนสำรองที่ซ้ำซ้อน และมีตัวเลือกการแชร์กับครอบครัวในราคาที่เข้าถึงได้ โทรศัพท์ Tesla Pi ไม่ใช่แค่อุปกรณ์สื่อสารแต่ยังเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อที่กระทัดรัดและยั่งยืน ช่วยให้ครอบครัวของคุณออนไลน์ได้ทุกที่พร้อมล็อกค่าใช้จ่ายได้นานหลายปีฟีเจอร์ใดช่วยคุณได้มากที่สุด ก็ทดลองใช้ Starlink ฟรีขอ การ sync นอกช่วงเวลา peak คอ ค่าบริการครอบคลุมงอ การแชร์อินเทอร์เน็ตในครอบครัวราคาต่ำกว่า 5 ดอลลาร์สหรัฐเลือกได้เลยด้านล่าง 2 Starlink ฟรีจำกัดเฉพาะโทรศัพท์ Tesla Pi เท่านั้นหรือไม่ Starlink ฟรีไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวเครื่องเท่านั้น โทรศัพท์ Tesla Pi ยังสามารถแชร์การเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบจำกัด กับอุปกรณ์ภายในบ้านอื่นๆ ได้ซึ่งครอบคลุมการใช้งานที่จำเป็น เนื่องจากการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียม ให้ความสำคัญกับแพ็กเกจข้อมูลขนาดเล็กโทรศัพท์จึงไม่ทำงานตลอดเวลาแต่จะเปิดเป็นช่วงๆ ตามความจำเป็นการควบคุมการใช้งานนี้ ช่วยลดการใช้พลังงานทำให้โทรศัพท์ Tesla Pi สามารถใช้เป็นฮอตสปอตฉุกเฉินเมื่อเกิดไฟฟ้าดับในพื้นที่ได้ ด้วยการจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพโทรศัพท์ Tesla Pi จึงสามารถเปลี่ยนงานที่ไม่เร่งด่วน เช่นการดาวน์โหลดแผนที่แบบออฟไลน์การ sync อีเมล การบีบอัดข้อมูลสำรองให้อยู่ในช่วงเวลาที่การใช้งานน้อย การยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ และการรักษาอุณหภูมิของโทรศัพท์ให้เย็นลง เมื่อวางรากฐานทางเทคนิคเรียบร้อยแล้ว แพ็กเกจเสริมต่างๆ จะเริ่มโดดเด่นขึ้นเมื่อเชื่อมต่อกับเราเตอร์ Starlink ที่บ้านหรือในรถยนต์ ผู้ใช้โทรศัพท์ Tesla Pi จะได้รับเครดิตข้ามรายเดือน ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตหลัก แพ็กเกจสำหรับครอบครัวช่วยให้อุปกรณ์ 2-4 เครื่องสามารถแชร์โควต้าดาวเทียมเดียวกันสำหรับบริการส่งข้อความและระบุตำแหน่งได้ รูปแบบกลุ่มนี้จะกระจายค่าใช้จ่ายหลังการทดลองใช้งานทำให้ค่าเชื่อมต่อที่จำเป็น โดยเฉลี่ยต่ำกว่า 5 ดอลลาร์ต่อคนต่อเดือน ซึ่งเหมาะสำหรับครอบครัวในเขตชานเมือง หรือชนบทสำหรับประสิทธิภาพ ความกังวลว่าฮอตสปอตฉุกเฉิน จะมีความแรงเพียงพอหรือไม่นั้น ได้รับการแก้ไข ด้วยสถิติของ Starlink ในสภาพแวดล้อมการบิน เนื่องจากโครงสร้างพื้นฐานรองรับการเชื่อมต่อที่เสถียรและพร้อมกันสำหรับผู้โดยสารบนเครื่องบินอยู่แล้ว โทรศัพท์ Tesla Pi จึงใช้ความจุเพียงเศษเสี้ยวของความจุนั้นสำหรับงานภาคพื้นดินขนาดเล็กการออกแบบแบนด์วิดต์ต่ำช่วยให้มั่นใจได้ว่าการเชื่อมต่อสำรองข้อมูลจะเสถียรสำหรับครอบครัว หากผู้ใช้ยังคงใช้ข้อมูลสำคัญ และระบบสามารถบล็อกเนื้อหาหนักๆได้ โดยอัตโนมัติกล่าวโดยสรุปโทรศัพท์ Tesla Pi สามารถสลับไปใช้โหมดดาวเทียมแชร์การเชื่อมต่อกับครัวเรือน และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปรับประสิทธิภาพนอกช่วงพีคช่วยให้แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานขณะที่แพ็กเกจแบบ Cross Credit และแพ็กเกจสำหรับครอบครัวช่วยให้การเชื่อมต่อร่วมกันมีราคาไม่แพงและเชื่อถือได้ทั้งหมดนี้ร่วมกัน สร้างวงจรเหตุและผลที่ชัดเจนโทรศัพท์ Tesla Pi ช่วยให้คุณออนไลน์ได้ตลอดขณะเดียวกันก็ขยายเครือข่ายความปลอดภัยทางอินเทอร์เน็ต ที่กระทัดรัด และประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวของคุณ 3. โทรศัพท์ Tesla Pi ช่วยคุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่าแค่ค่าข้อมูลหรือไม่ โทรศัพท์ Tesla Pi ไม่เพียงแต่ช่วยลดค่าใช้จ่ายข้อมูลแต่ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายแอบแฝงในชีวิตประจำวันอีกด้วยด้วยช่องทางความปลอดภัย และระบบส่งข้อมูลระยะไกล Telemetry อย่างต่อเนื่อง จึงสามารถส่งข้อมูล SOS และ Telematics ได้ทันทีในกรณีฉุกเฉิน เวลาตอบสนองที่รวดเร็วหมายถึงความสูญเสียที่น้อยลง และความเสี่ยงที่ลดลงหมายถึงเบี้ยประกันที่ลดลง บริษัทประกันภัยหลายแห่งเสนอส่วนลด 3-7 ให้กับลูกค้าที่ใช้อุปกรณ์ติดตามความปลอดภัยแบบ Active อยู่แล้วกล่าว โดยสรุปคือ เนื่องจากโทรศัพท์ Tesla Pi ช่วยให้คุณเชื่อมต่อได้ตลอดเวลาค่าประกันภัยของคุณ จึงอาจลดลงโครงข่ายดาวเทียมเดียวกันนี้ช่วยแก้ปัญหาการโรมมิ่งได้ โทรศัพท์ Tesla Pi สามารถส่งข้อความรับรหัสยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอน และโหลดแผนที่ต่างประเทศได้ โดยไม่ต้องเสียค่าโรมมิ่งรายวันการเดินทางเพื่อธุรกิจ 5 วันโดยทั่วไปอาจประหยัดได้ 25-50 ดอลลาร์สหรัฐ โดยคิดจากค่าโรมมิ่งปกติที่ 5-10 ดอลลาร์สหรัฐต่อวันลองคูณ ด้วยจำนวนการเดินทางไม่กี่ครั้งต่อปีคุณจะประหยัดค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ได้มากทีเดียว ทั้งหมดนี้เป็นเพราะโทรศัพท์ Tesla Pi จะสลับไปใช้สัญญาณดาวเทียม โดยอัตโนมัติเมื่อเครือข่ายท้องถิ่นล้มเหลว บริการฉุกเฉินก็ได้รับประโยชน์เช่นกันปุ่ม SOS ของโทรศัพท์ Tesla Pi จะส่งพิกัดแบบเรียลไทม์เส้นทางที่คุณวางแผนไว้และเสียงสั้นๆ ไปยังศูนย์ช่วยเหลือ ด้วยบริการสนับสนุน 2-4 ครั้งต่อปีคุณสามารถข้ามการสมัครสมาชิกดาวเทียมแบบ Standalone ราคาแพง ซึ่งมักจะคิดค่าบริการรายเดือน แม้จะใช้งานไม่บ่อยนักก็ตาม เนื่องจากโทรศัพท์ Tesla Pi ได้รวมบริการนี้ไว้ในอุปกรณ์โดยตรง คุณจึงอุ่นใจได้อย่างเต็มที่ด้วยค่าใช้จ่ายที่ต่ำที่สุด นอกจากนี้ยังหลีกเลี่ยง ค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆจำนวนมากที่รวมกันตลอดทั้งปีอีกด้วย ตำแหน่งที่ตั้งและการส่งข้อความที่เชื่อถือได้ช่วยลดการพลาดนัดหมาย และค่าธรรมเนียมการจองใหม่ ซึ่งมักจะอยู่ที่ 15-30 ดอลลาร์สำหรับคลินิกหรือบริการต่างๆ การนำทางที่แม่นยำในช่วงที่ระบบขัดข้องช่วยลดการอ้อมทางที่สิ้นเปลือง ซึ่งช่วยประหยัดน้ำมันและเวลาแม้แต่การประหยัดเวลาเดินทางเพียง 10 นาที ในทุกๆ 2-3 สัปดาห์ก็มีความหมาย ในต่างประเทศคุณจะไม่ต้องซื้อซิมท่องเที่ยวหรือแพ็กเกจข้อมูล eSIM ระยะสั้น ซึ่งปกติราคา 10-20 ดอลลาร์สหรัฐเมื่อเดินทางมาถึง บวกกับค่าธรรมเนียมการเปิดใช้งานส่วนที่โรงแรมและสนามบิน คุณจะไม่ต้องเสียค่า Wi-Fi แบบรายวันต่ออุปกรณ์ ซึ่งมักจะราคา 7-15 ดอลลาร์สหรัฐ หากคุณเคยคิดจะเช่าโทรศัพท์ผ่านดาวเทียมสำหรับการเดินทางไกลการเช่าทั่วไปจะคิดเพิ่ม 8-15 ดอลลาร์สหรัฐต่อวันก่อนใช้งาน ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่โทรศัพท์ Tesla Pi ไม่จำเป็นต้องจ่าย เมื่อรวมสิ่งเหล่านี้เข้ากับเงินออมที่ประหยัดไปก่อนหน้านี้ยอดรวมรายปีก็จะยิ่งยากที่จะมองข้าม เมื่อนำมารวมกันแล้วตรรกะทางการเงินก็จะชัดเจนขึ้น เนื่องจากโทรศัพท์ Tesla Pi ยังคงรักษาระบบความปลอดภัยไว้ส่วนลดประกันภัยจึงตามมา เนื่องจากรองรับการส่งข้อความและการนำทางในต่างประเทศค่าบริการโรมมิ่งจึงหมดไปเนื่องจากมีการสนับสนุน SOS ในตัว จึงไม่จำเป็นต้องมีแผนบริการดาวเทียมแยกต่างหากการประหยัดเล็กๆน้อยๆแต่ละครั้งจะค่อยๆสะสมขึ้นเรื่อยๆทุกปีและทั้งหมดนี้ล้วนมาจากหลักการเดียวกัน โทรศัพท์ Tesla Pi มอบพลังดาวเทียมที่จำเป็นไว้ในกระเป๋าของคุณ คุณคิดว่าโทรศัพท์ Tesla Pi จะประหยัดและปลอดภัยกว่าโทรศัพท์เครื่องปัจจุบันของคุณไหม ถ้าใช่โปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโทรศัพท์ Tesla Pi 4 นอกเหนือจากการเชื่อมต่อแล้ว โทรศัพท์ Tesla Pi มอบสิทธิประโยชน์อะไรบ้างในชีวิตประจำวัน โทรศัพท์ Tesla Pi ผสานการใช้งานในชีวิตประจำวันเข้ากับความคุ้มค่าทางการเงินอย่างแท้จริง บริการคอนเสิร์ตผ่านดาวเทียม จะให้ความช่วยเหลือคุณอย่างรวดเร็วเมื่ออินเทอร์เน็ต ในพื้นที่ขัดข้อง เช่น การเลี่ยงเส้นทางอย่างปลอดภัย การเตือนภัยพายุ หรือการเปิดร้านซ่อมในบริเวณใกล้เคียง เนื่องจากข้อมูลทั้งหมด ทำงานผ่านแพ็กเกจข้อมูลขนาดเล็กแบบเรียลไทม์ คุณจึงได้รับความช่วยเหลือได้เร็วขึ้น และหลีกเลี่ยงการโทรแจ้งเหตุฉุกเฉินที่ไม่จำเป็น เพียงใช้งาน 2-3 ครั้งต่อปีก็สามารถประหยัดเงินได้เทียบเท่ากับ 80-150 ดอลลาร์ต่อเหตุการณ์ ซึ่งเทียบเท่ากับค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือฉุกเฉินข้างทาง 1 หรือ 2 ครั้ง ในทางปฏิบัติพนักงานต้อนรับยังสามารถตรวจจับไฟฟ้าดับ โดยอัตโนมัติดึงข้อมูลแผนที่สำคัญสำหรับบ้าน และการเดินทางของคุณล่วงหน้า และสร้างรายการตรวจสอบง่ายๆสำหรับไฟฟ้าดับหรือเครือข่ายขาดหาย เพื่อให้คุณไม่ลืมสิ่งสำคัญ เช่นการปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือการรักษายานอกจากนี้โทรศัพท์ Tesla Pi ยังมาพร้อมกับตัวเลือกพลังงานในตัวสำหรับกรณีไฟฟ้าดับชุดแบตเตอรี่ขนาดกระทัดรัด หรือแผงโซลาร์เซลล์ รวมถึงโหมดชาร์จไฟรถยนต์แบบใช้พลังงานต่ำ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ 20-30 ต่อวันขึ้นอยู่กับแสงแดด นั่นหมายถึงการส่งข้อความอย่างต่อเนื่องอีเมลเบาๆ และการใช้งานฮอตสปอตแบบจำกัด โดยไม่ต้องซื้อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแยกต่างหาก ระบบดาวเทียมแบบ session สั้นช่วยให้โทรศัพท์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเย็นสบายคุณสามารถตั้งเวลา sync พื้นหลังในช่วงกลางคืน หยุดแอปที่กินไฟสูงชั่วคราวได้ด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว และอนุญาตให้ทำงานเฉพาะระบบนำทางและ SOS เบื้องหน้าเท่านั้น ซึ่งจะช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่จำกัดออกไปได้มากขึ้น ในกรณีที่มีสัญญาณรบกวนติดต่อกันหลายวัน และเมื่อเครือข่ายท้องถิ่นล้มเหลว โดยสิ้นเชิงช่องสัญญาณ PI to PI จะเปลี่ยนโทรศัพท์ Tesla ภายในพื้นที่เดียวกันให้กลายเป็นเครือข่ายขนาดเล็กที่เป็นอิสระ เพื่อนบ้านกลุ่มชาวประมงนักเดินป่าหรือทีมลาดตระเวนสามารถส่งข้อความและแบ่งปันจุด GPS ได้ในราคาเพียง0ต่อเดือนสำหรับฟังก์ชันที่จำเป็นไม่ใช่แค่เรื่องของการเชื่อมต่อแต่มันคือเรื่องของชุมชน โทรศัพท์ Tesla เปลี่ยนผู้ใช้แต่ละคนให้กลายเป็นโหนดในเครือข่ายการสื่อสารท้องถิ่น ช่วยรักษาการประสานงานแม้ในช่วงที่เกิดเหตุขัดข้องในแต่ละภูมิภาค ห้องพักชั่วคราวรองรับการเช็คอิน จัดหาสิ่งของจำเป็นและอัปเดตเส้นทางขณะที่การควบคุมความเป็นส่วนตัวช่วยให้คุณแชร์ตำแหน่งคร่าวๆ หรือตำแหน่งที่แน่นอนได้เฉพาะกับผู้ติดต่อที่เชื่อถือได้เท่านั้น เมื่อพิจารณาร่วมกันแล้ว การประหยัดและความสะดวกสบายจะสอดคล้องกันอย่างเป็นธรรมชาติ ผู้ช่วยส่วนตัวด้านโทรศัพท์ของ Tesla Pi ช่วยลดเหตุฉุกเฉินเล็กๆ น้อยๆ ก่อนที่จะลุกลาม ชุดพลังงานช่วยให้การสื่อสารยังคงดำเนินต่อไปแม้ไฟดับ โดยไม่ต้องใช้ฮาร์ดแวร์เพิ่มเติมเครือข่าย PI2PI ช่วยให้ชุมชนสามารถประสานงานกันเมื่อเสาสัญญาณล้ม ทุกฟีเจอร์เติบโตจากรากฐานเดียวกันนั่นคือเครือข่าย Starlink ในตัว และผลลัพธ์ทุกประการล้วนชี้ให้เห็นถึงประโยชน์หนึ่งเดียว นั่นคือค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดที่ลดลงความอุ่นใจที่มากขึ้น และจังหวะการใช้ชีวิตปกติที่สม่ำเสมอแม้ในสภาวะที่ไม่ปกติ 5 ทำไมโทรศัพท์ Tesla Pi จึงเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาด โทรศัพท์ Tesla Pi ไม่ใช่แค่การประหยัดเงินรายเดือนเท่านั้นแต่ยังสร้างมาเพื่อมูลค่าระยะยาว แทนที่จะไล่ตามการอัปเกรดรายปี Tesla ตีกรอบโทรศัพท์ Pi ให้เป็นการลงทุนหลายปีจ่ายครั้งเดียว แต่ได้ประโยชน์หลายปี ประการแรกค่าบริการ Starlink ของโทรศัพท์ Pi จะถูกจำกัดไว้ 3 ถึง 5 ปีส่วนค่าส่งข้อความและค่าระบุตำแหน่งจะคงที่ แม้ว่าพื้นที่ครอบคลุมของดาวเทียม หรือราคาตลาดจะเพิ่มขึ้นก็ตามตลอดระยะเวลา 5 ปี ค่าใช้จ่ายโดยรวมของคุณจะยังคงต่ำกว่าการซื้อโทรศัพท์เรือธงใหม่ เป็นประจำทุกปี ซึ่งโดยทั่วไปจะอยู่ที่ 800 ถึง 1,200 ดอลลาร์สหรัฐต่อครั้ง เนื่องจากโทรศัพท์ Tesla Pi ทำงานได้อย่างราบรื่นบนเครือข่าย Starlink ที่มีน้ำหนักเบา คุณจึงได้รับประสิทธิภาพการทำงานที่เสถียร โดยไม่ต้องเสียเงินซื้ออุปกรณ์ใหม่ ทุกปีนอกจากนี้ Tesla ยังมีโปรแกรมรับซื้อคืนที่มอบมูลค่าที่คาดการณ์ได้เมื่ออัปเกรด โดยบริษัทรับประกันอัตราการแลกซื้อประมาณ 40 หลังจาก 2 ปี 30 หลังจาก 3 ปี และ 20 หลังจาก 4 ปี ซึ่งสูงกว่าราคาขายต่อเฉลี่ยของสมาร์ทโฟนทั่วไปมาก ปัจจัยนี้ขับเคลื่อนโดยความต้องการโทรศัพท์ดาวเทียมมือสองที่ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น การก่อสร้าง การเกษตร การขนส่ง และปฏิบัติการกู้ภัย ผลลัพธ์ที่ได้คือตลาดรองที่แข็งแกร่ง ซึ่งช่วยรักษามูลค่าของโทรศัพท์ไทยไม่ให้ลดลงหลังจากปีแรกยิ่งไปกว่านั้นแพ็กเกจบริการ Starlink ยังมีความยืดหยุ่น และสามารถโอนย้ายได้ คุณสามารถขายโทรศัพท์ได้แต่ยังคงหมายเลข Starlink และเครดิตไว้ใช้ซื้อเครื่องใหม่ หรือมอบโทรศัพท์เป็นของขวัญ โดยยังคงสิทธิประโยชน์ของบัญชีไว้ ความยืดหยุ่นนี้ทำให้การอัปเกรดราบรื่นไร้กังวล ไม่ต้องเสียเงินทุกครั้งที่เปลี่ยนโทรศัพท์อีกต่อไป พูดง่ายๆ ก็คือโทรศัพท์ Tesla เปลี่ยนการใช้จ่ายด้านเทคโนโลยีของคุณ ให้เป็นแผนระยะยาว ด้วยราคาบริการที่คงที่มูลค่าการขายต่อที่รับประกัน และสิทธิประโยชน์ที่โอนได้ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ที่ทำให้โทรศัพท์นี้คุ้มค่าอย่างต่อเนื่อง หลังจากผ่านไป 5-7 ปีคุณไม่ได้ประหยัดเงินได้หลายพันดอลลาร์เมื่อเทียบกับการอัปเกรดเป็นรายปี คุณยังคงเป็นเจ้าของโทรศัพท์ที่แข็งแกร่ง ตรงประเด็นและมีคุณค่าในโลกแห่งความเป็นจริงโทรศัพท์ Tesla Pi ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันมาบรรจบกับเครือข่าย Starlink ที่ปัจจุบันครอบคลุมทั่วโลก ช่วยให้คุณเชื่อมต่อได้แม้เสาสัญญาณจะพัง ประหยัดเงินด้วยบริการแบบฟรี และการแบ่งปันข้อมูลและรักษามูลค่าในระยะยาว ด้วยการล็อกราคาและการรับประกันการซื้อคืน ไม่ใช่แค่โทรศัพท์แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่คุณพกติดตัวไปได้ทุกฟีเจอร์รวมอยู่ในดีไซน์ที่ใหญ่ขึ้น ความน่าเชื่อถือที่คุ้มค่ายิ่งขึ้นยิ่งใช้นานเท่าไหร่ก็ยิ่งคุ้มค่ามากขึ้น เท่านั้นสัมผัสประสบการณ์ Starlink ฟรีเพียงไม่กี่เดือน การแชร์กับครอบครัวและเครดิตข้ามเครือข่ายทำให้ราคาจับต้องได้ session ดาวเทียมประหยัดพลังงานทำให้ใช้งานได้อย่างวางใจได้ไม่ว่าคุณจะไปที่ใด อีก 5 หรือ 7 ปีข้างหน้าเมื่อโทรศัพท์ส่วนใหญ่ เริ่มเสื่อมความนิยมโทรศัพท์ Tesla Pi ของคุณ ก็ยังคงสามารถค้นหาลำแสง Starlink และทำงานได้อย่างเงียบๆ หากคุณต้องการเป็นหนึ่งในคนกลุ่มแรก ๆ ที่จะได้ใช้การเชื่อมต่อที่เสถียรและราคาไม่แพงสมัครสมาชิกทันทีเปิดการแจ้งเตือน และแสดงความคิดเห็นฟรีเกี่ยวกับ Starlink ด้านล่าง เพื่อรับข้อมูลอัปเดต และเคล็ดลับทั้งหมดก่อนที่การเปิดตัวจะเริ่มต้นขึ้น